ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์วันนี้มาพบกับนิยายตอนเดียวจบนะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่าเรือนปลายคลอง เรื่องทั้งหมดเป็นการแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำเม็ดฝนกระหน่ำลงบนหลังคาเรือนไม้ เสียงดังถี่ไม่ขาดสาย ผืนน้ำในคลองปลายเรือนกระเพื่อมแรง ตามแรงลมที่พัดเข้ามาไม่หยุด ลมเย็นพัดลอดผ่านฝาไม้เก่าทำให้แสงตะเกียงกลางเรือนสั่นไหว เงาผู้คนในเรือนโยกคลอนราวกับไม่มั่นคง บัวที่ยืนอยู่ตรงมุมเรือน นางเป็นเพียงสาวใช้ในเรือนนี้ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ทำหน้าที่ทุกอย่างตั้งแต่กวาดเรือนตักน้ำซักผ้า จนถึงรับใช้เจ้านาย ชีวิตของบัวไม่เคยมีชื่อในสายตาของใคร นอกจากคำว่าคนใช้ มือของนางกำชายผ้าซิ่นแน่น หัวใจเต้นแรงอย่างไร้สาเหตุ ทั้งที่ยังไม่มีใครเอ่ยคำใด และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ฝ่าความเงียบในเรือน แม่หญิงพุธเอ่ยขึ้นว่า เอ็งไปแทนข้า บัวเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองหญิงสาวที่ยืนอยู่กลางเรือน แม่หญิงพุธคือบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจ้าของเรือนปลายคลอง ผู้เพียบพร้อมทั้งชาติกำเนิดหน้าตา นางถูกเลี้ยงดูมาอย่างคุณหนู มีคนรับใช้รายล้อม และมีบัวเป็นหนึ่งในนั้นมาตั้งแต่เด็ก คำพูดนั้นทำให้บัวนิ่งงันไปชั่วขณะ บัวเอ่ยขึ้นว่า แม่หญิงพุธหมายความว่ายังไงเจ้าคะ แม่หญิงพุธไม่หันมามอง นางหันหน้าออกไปทางคลอง สายฝนยังตกไม่หยุด ริมฝีปากที่เคยมั่นใจกลับสั่นเล็กน้อย ราวกับต้องฝืนใจเอ่ยคำต่อไป งานแต่งของข้า เอ็งไปแทนข้า เรือนทั้งหลังเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนที่ดังขึ้นแทนคำตอบ บัวรู้ดีว่างานแต่งนั้นคืออะไร ขุนศรีอินทร์นายทหารจากเมืองหลวง ชายที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจกันแล้ว การแต่งงานที่ไม่ได้ถามความสมัครใจของใครบางคน ทำไมต้องเป็นบัวด้วยล่ะเจ้าคะ แม่หญิงพุธถอนหายใจยาวก่อนจะหันกลับมามอง แววตาที่บัวเคยเคารพกลับเย็นชาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เฮ้ย เอ็งเป็นคนใช้ ไม่มีใครจำหน้าเอ็งได้หรอก ใส่ผ้าดีๆ แต่งตัวให้มันเหมือนข้า คนก็เชื่อแล้ว คำพูดนั้นไม่ดัง แต่กลับกดทับหัวใจบัวจนแทบหายใจไม่ออก แล้วขุนศรีอินอะไรนั่นล่ะเจ้าคะ เขาจะไม่รู้หรือเจ้าคะ แม่หญิงพุธเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงแผ่วเบา เขาไม่รู้จักข้าดีหรอก บัวก้มหน้าลงทันที เพราะรู้ดีว่าความจริงนั้นโหดร้ายยิ่งกว่า ไม่ใช่แค่ขุนศรีอินทร์ไม่รู้จักแม่หญิงพุทธ แต่ทั้งเรือนนี้ก็ไม่เคยมองบัวเป็นใครเลย ฝนยังคงตกไม่หยุด ลมพัดแรงขึ้นราวกับเร่งให้เวลาขยับเดินต่อไป โดยไม่ได้สนใจหัวใจของคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง บัวค่อยๆพยักหน้า ไม่ได้เอ่ยว่าจะตกลง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะในชีวิตของคนอย่างบัว ไม่เคยมีใครถามว่า อยากหรือไม่อยาก บัวทรุดตัวคุกเข่าลงกับพื้นเรือนไม้ ก้มกราบแม่หญิงพุทธตามธรรมเนียมทั้งที่ในใจรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงการรับคำสั่ง แต่มันคือการก้าวออกจากชีวิตของสาวใช้ที่ไร้ตัวตน ไปสู่ชะตาที่ไม่รู้เลยว่าจะมีวันใดได้กลับมาเป็นบัวคนเดิมอีกหรือไม่ แสงตะเกียงไหววูบฝนตกหนักขึ้น และคืนธรรมดาคืนนั้นก็กลายเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตของบัวไปตลอดกาล วันเวลาผ่านไปจนมาถึงเช้าวันแต่งงานที่เร็วกว่าที่บัวคิดเอาไว้ ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงไก่ขันแว่วมาเป็นระยะจากท้ายคลอง ลมยามเช้าพัดเย็น แต่เรือนปลายคลองกลับคึกคัก ผิดจากทุกวัน ผู้คนเดินเข้าออกไม่ขาดสาย เสียงฝีเท้าเสียงกระซิบ และเสียงถอนหายใจดังปะปนกันไปทั่ว ทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างเร่งรีบ ราวกับกลัวว่าหากช้ากว่านี้ ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผย บัวนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกไม้เก่าบานหนึ่ง กระจกนั้นมัวหม่นจนแทบไม่เห็นเงาตนเองชัดเจน หญิงชราหลายคนช่วยกันแต่งตัวให้กับนาง นางไม่รู้จักชื่อพวกเขาด้วยซ้ำ รู้เพียงว่าเป็นคนที่ผู้ใหญ่จัดมาเพื่อให้พิธีผ่านไปได้อย่างเรียบร้อย มือหนึ่งจับปิ่นเงินอีกมือรวบผมดำยาว ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แม้พยายามนิ่งเพียงใดก็ห้ามไม่ได้ หญิงเฒ่าเอ่ยขึ้นว่า อยู่นิ่งๆนะแม่บัว เดี๋ยวผมหลุด บัวพยักหน้ารับคำ แต่ในใจกลับว่างเปล่า นางไม่รู้สึกเหมือนเจ้าสาว ไม่รู้สึกถึงความยินดีหรือความตื่นเต้น มีเพียงความรู้สึกเหมือนคนที่กำลังถูกพาไปส่ง ไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก และไม่อาจหันกลับมาได้อีก เมื่อเรือมารับ บัวก้าวลงไปอย่างช้าๆ เสียงไม้กระทบกับเรือดังแอดเบาๆ ผืนน้ำในคลองนิ่งสงบ สะท้อนเงาฟ้าสีหม่น แต่หัวใจของบัวกลับสั่นไหวไม่หยุด นางนั่งนิ่งกำชายผ้า ซิ่นแน่นราวกับกลัวว่าหากคลายมือเมื่อใด ตัวตนของตนจะหายไปพร้อมกับสายน้ำ เรือนของขุนศรีตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เป็นเรือนไม้ยกพื้นสูงรูปทรงเรียบง่าย ไม่มีลวดลาย แต่ดูแข็งแรงมั่นคงสมกับเป็นเรือนของนายทหาร พิธีแต่งงานผ่านไปอย่างรวดเร็ว คำกล่าวตามธรรมเนียมถูกเอ่ยขึ้นอย่างครบถ้วน แต่ไร้ความอบอุ่น ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีคำอวยพรที่มาจากใจ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลง แขกเหรื่อทยอยกันกลับ เรือนใหญ่ที่เพิ่งเต็มไปด้วยผู้คนกลับเงียบงันอีกครั้ง บัวนั่งอยู่ในห้อง ห้องที่ถูกจัดไว้สำหรับเจ้าสาว มือวางซ้อนกันบนตัก หลังตรงเกินไป เหมือนยังไม่กล้าผ่อนคลาย เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาหนักแน่น สม่ำเสมอ ประตูเปิดออก ขุนศรีก้าวเข้ามา เขาอยู่ในชุดเรียบ สีเข้ม ไม่มีเครื่องประดับใด สีหน้าเรียบนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์ สายตาคมกริบมองบัวเพียงครู่เดียว ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้หัวใจบัวกระตุก ขุนศรีเอ่ยขึ้นว่า เจ้าไม่ใช่ลูกสาวของเรือนนั้นใช่ไหม บัวเงยหน้าขึ้นช้าๆ นางไม่แปลกใจ เพราะรู้ดีว่าความจริงยากจะปิดบังคนอย่างเขา เจ้าค่ะ คำตอบสั้นๆนั้นทำให้ห้องเงียบลงอีกครั้ง ขุนศรีอินเดินไปวางดาบไว้ข้างฝา ท่าทางนั้นแสดงถึงความระมัดระวัง และระเบียบวินัยที่ติดตัวเขามา ก่อนจะกลับมาหันมา ข้าแต่งงานตามคำสั่งของผู้ใหญ่ ไม่ได้แต่งเพราะใจ บัวพยักหน้าเบาๆ เพราะนางเองก็ไม่ได้ต่างกัน บัวเข้าใจเจ้าค่ะ ขุนศรีอินมองนางอีกครั้ง คราวนี้สายตาไม่แข็งก้าวอย่างที่คนเล่าลือ แต่ก็ไม่ได้อ่อนโยน เป็นสายตาของคนที่ยอมรับชะตา ไม่ต่างจากนาง ขุนศรีเอ่ยต่อกับว่า คืนนี้เจ้าอยู่ที่เรือนนี้ แต่แยกที่นอน คำพูดนั้นทำให้บัวเผลอถอนหายใจออกมา โดยไม่รู้ตัว ขอบคุณเจ้าค่ะ ขุนศรีอินหยุดอยู่ตรงประตู ก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ต้องกลัว ข้าไม่ทำร้ายคนที่ไม่สู้ ประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา บัวนั่งนิ่งอยู่เพียงลำพัง นางมองไปที่เตียง มองไปที่ห้องว่างอีกฝั่งหนึ่ง แล้วค่อยๆหลับตาลง คืนแต่งงานของบัว ไม่มีคำหวาน ไม่มีคำมั่นสัญญา มีเพียงความเงียบ และความไม่แน่ใจว่าจากคืนนี้ไป ชีวิตจะพานางไปในทิศทางใด เช้าวันแรก ในเรือนของขุนศรีอินทร์ อากาศเย็นจัดมีหมอกบางลอยอ้อยอิ่งเหนือผิวน้ำคลอง เสียงน้ำไหลเอื่อยเบาๆ คล้ายลมหายใจของเรือนเก่าแก่หลังนี้ บัวตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง นางลุกขึ้นจากที่นอน เก็บผ้าห่มอย่างเงียบที่สุด ทั้งที่เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนหลับสนิท ทุกครั้งที่หลับตา ภาพพิธีแต่งงานก็ย้อนกลับมา ทำให้หัวใจไม่อาจสงบได้ เมื่อก้าวออกมาจาก นอกเรือน สายตาหลายคู่ก็หันมามองพร้อมกัน ไม่มีใครเอ่ยคำทักทาย ไม่มีใครที่จะ ยกมือไหว้ เพียงแววตาที่ชั่งน้ำหนัก และความเงียบที่กดทับ บัวรับรู้ได้ทันทีว่าที่นี่ไม่มีใครมองนางเป็นนายหญิง หญิงสาวใช้สองสามคนยืนกระซิบกันอยู่ตรงหัวบันได เสียงไม่ดังนัก แต่ชัดเจนพอได้ยินทุกคำ หญิงคนรับใช้คนแรก เอ่ยขึ้นว่า ใช่เมียจริงหรอ หญิงใช้คน ที่สองตอบกลับไปว่าหน้าก็ไม่คุ้น ไม่เคยเห็นมาก่อน บัวก้มหน้าลง เดินผ่านไปอย่างเงียบเชียบ ไม่โต้ตอบไม่แสดงสีหน้า คำพูดเหล่านั้นเหมือนหนามเล็กๆที่ถึง กับไม่มีเลือดออก แต่ ตำลึกลงในใจทีละนิด และสายวันนั้นเองขุนศรีอินทร์กลับจากค่ายทหารเร็วกว่าทุกวัน เขาก้าวขึ้นเรือนโดยท่าทีที่สุขุม สีหน้าเรียบเฉยเหมือนเดิม เมื่อเห็นบัวนั่งอยู่เงียบๆริมเรือน สายตามองไปยังผิวน้ำคลองนิ่งงัน เขาชะลอฝีเท้าลง เป็นอะไรหรือเปล่า บัวสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้น นางลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เปล่าเจ้าค่ะ ขุนศรีอินทร์มองนางอยู่นานกว่าทุกครั้งราวกับรู้ดีว่านั่นไม่ใช่คำตอบจริงๆ เขาหันไปทางหญิงใช้ ที่ยืนอยู่ใกล้ๆนำเสียงเรียก แต่หนักแน่น ต่อไปนี้ เรียกนางว่าคุณบัว อย่าให้ข้าได้ยินคำพูดลับหลังอีก หญิงสาวรับใช้ทั้งหมดชะงัก ก่อนจะก้มหน้าลงพร้อมกัน เจ้าค่ะคุณหลวง บัว ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความดีใจแต่เพราะเป็นครั้งแรกที่มีใครยืนอยู่ข้างนาง และยามเย็นแสงแดดอ่อนสะท้อนผิวน้ำคลองเป็นประกาย ขุนศรีอินทร์นั่งอยู่ริมเรือน มองสายน้ำอย่างเงียบงัน บัวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ บัวขอถามได้ไหมเจ้าคะ เขาหันมามองว่ามา บัวสูดลมหายใจเข้าเบาๆ เหมือนรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ท่านไม่โกรธเหรอเจ้าคะ ที่บัวมาแทนเขา ขุนศรีอินทร์เงียบไปสายตายังคงจับจ้องผิวน้ำคลองที่นิ่งสงบ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คนที่ถูกใช้ไม่มีสิทธิ์เลือก ข้าเข้าใจ คำพูดนั้นทำให้บัวนิ่งงัน เหมือนมีใครค่อยๆ เอาผ้าห่มผืนอุ่น มาคลุมหัวใจที่สั่นไหว ขุนศรีอินทร์ลุกขึ้นยืน ก่อนจะเอ่ยทิ้งท้ายไว้เพียงประโยคเดียว ถ้าใครทำให้เจ้าไม่สบายใจแล้วก็บอกข้า เขาไม่ได้หันกลับมา เพียงเดินจากไปอย่างเงียบๆ บัวยืนมองแผ่นหลังนั้นอยู่นาน เป็นครั้งแรกที่นางรู้สึกว่าเรือนหลังนี้อาจไม่ได้โหดร้ายอย่างที่นางเคยกลัว ข่าวลือเริ่มดังมาเรื่อยๆ แต่มาจากคำพูดเบาๆที่หลุดออกมาจากปากคนใช้ในเรือน จากคำกระซิบกลายเป็นเสียงซุบซิบ ก่อนจะลามออกไปถึงตลาดริมน้ำ และในที่สุดไปถึงหูผู้ใหญ่ในเมือง เขาลือกันว่าเมียของขุนศรีอินทร์ไม่ใช่ลูกสาวเจ้าของเรือนอย่างที่แจ้งเอาไว้ แต่เป็นเพียงสาวใช้ที่ถูกส่งมาแทนเพื่อหลอกลวงการแต่งงาน และเช้าวันนั้นเอง เรือหลวงเทียบท่าหน้าเรือน เสียงไม้กระทบกันดัง ท่ามกลางความเงียบที่กดทับเรือนทั้งหลัง บัวยืนอยู่หลังเสาเรือน หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึกถึงปลายนิ้ว ชายในชุดข้าราชการก้าวขึ้นเรือ สีหน้าเคร่งขรึม แววตาไร้ความปราณี ขุนศรีอินทร์พญาเมืองมีคำสั่งให้เข้าไปพบ มีผู้ร้องเรียนเรื่องตัวตนของภรรยาท่าน บัวถึงกับหน้าซีด เหมือนลมหายใจถูกดึงออกไปจากอก ขุนศรีอินทร์หันมามองนางเพียงครู่เดียว สายตานิ่งแต่มั่นคง อยู่ที่นี่อย่าออกไปไหน เขาพูดเพียงเท่านั้น ก่อนจะเดินลงเรือหลวงไปโดยไม่หันกลับมา ทั้งวันนั้นบัวนั่งไม่ติดคำว่าสาวใช้ปลอมตัววนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุด นางคิดถึงคุก คิดถึงโทษ คิดถึงความตาย แต่คิดถึงว่าตนเองอาจเป็นเหตุให้คนอื่นต้องเดือดร้อน ยามเย็นมาถึง เรือของขุนศรีอินทร์กลับมา เขาก้าวขึ้นเรือนอย่างเงียบเชียบ เหมือนแบกน้ำหนักบางอย่างไว้บนบ่า บัวรีบเดินเข้าไปหา เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ เพราะบัวใช่ไหมเจ้าคะ เพราะบัวไม่ใช่ลูกเจ้าของเรือน ขุนศรีอินทร์วางดาบลงข้างฝา ถอนหายใจเบาๆ เฮ้ย เขารู้แล้วว่าเจ้าของเรือนน่ะส่งคนมาแทน และรู้แล้วว่าเจ้าเป็นสาวใช้ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนัก บัวทรุดนั่งลงกับพื้นเรือนทันที น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว นางก้มหน้าลงต่ำ ถ้าอย่างนั้นบัวขอรับผิดชอบทั้งหมดนะเจ้าคะ บัวเป็นคนโกหก ขุนศรีอินทร์มองนางนิ่ง น้ำเสียงหนักแน่นกว่าที่คิด เจ้าไม่ได้โกหกคนเดียว ข้ารู้ตั้งแต่คืนแรก แต่ยังรับเจ้าเอาไว้ เขาหยุดเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อชัดถ้อยชัดคำ ถ้าจะมีโทษก็ต้องตกเป็นข้าด้วยเช่นกัน และวันต่อมาขุนศรีอินทร์เข้าเมืองอีกครั้ง เขายื่นคำรับต่อพญาเมือง ยอมรับว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่ต้น เขายอมลดตำแหน่ง ยอมเสียยศเพื่อขอชีวิตบัวเอาไว้ หลายวันผ่านไป เรือนปลายคลองเงียบงัน เหมือนรอคำพิพากษา จนในที่สุดคำตัดสินก็มาถึง บัว ยืนฟังประกาศ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ให้ปล่อยตัวหญิงชื่อบัว แต่ให้ถอดฐานะทั้งหมด ไม่ให้เป็นภรรยาขุนนางอีก บัวรอดชีวิตแต่ไม่เหลือสถานะใดๆ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีชื่อ ไม่มีที่ยืนในสังคม ขุนศรีอินทร์หันมามองนาง แววตาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าเลือกแบบนี้ เจ้าไม่ต้องรู้สึกผิด บัวก้มหน้าลง น้ำตาหยดเงียบๆลงบนพื้นเรือน ข่าวลือที่เริ่มจากคำพูดไม่กี่คำ เกือบพรากชีวิตของนางไป แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้นางรู้ว่า ในโลกที่ไม่เคยเรียกชื่อของนาง ยังมีใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างนาง โดยที่ไม่ลังเล เช้าวันถัดมา เรือนของขุนศรีอินทร์เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงคนใช้พูดคุย ไม่มีใครเดินเข้าออกเหมือนทุกวัน ความเงียบนั้นไม่ได้สงบ แต่หนักอึ้งราวกับทุกคนกำลังหลีกเลี่ยงบางสิ่ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บัว เพราะฐานะของนางถูกถอดออกแล้ว ไม่ใช่ภรรยาขุนนาง ไม่ใช่คุณหญิง ไม่ใช่ใครทั้งนั้น เหลือเพียงสาวสามัญคนหนึ่ง ที่ไม่มีชื่อเรียกในเรือนหลังนี้ บัวนั่งพับเสื้อผ้าอยู่บนพื้นเรือน ใส่ลงในห่อผ้าอย่างช้าๆ ของมีไม่มากเพราะตลอดชีวิตนางไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรจริงๆ เสื้อผ้าทุกชิ้นเคยเป็นของคนอื่น ชีวิตทั้งชีวิตก็เช่นเดียวกัน ขุนศรีอินทร์ยืนอยู่ตรงประตู มองนางอยู่นานโดยไม่เอ่ยคำใด สีหน้าเงียบขรึม แต่ไม่แข็งก้าว ขุนศรีอินทร์เอ่ยขึ้นว่า เจ้าไม่ต้องรีบ มือของบัวหยุดชะงัก ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขา บัวไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่แล้วเจ้าค่ะ ขุนศรีอินทร์ก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้านิ่งหนักแน่น เหมือนทุกก้าวผ่านการตัดสินใจมาแล้ว บ้านหลังนี้ข้าเป็นคนเลือกเจ้าเข้ามา ข้าก็เป็นคนตัดสินใจเอง ว่าจะให้เจ้าไปหรืออยู่ บัวกำห่อผ้าแน่น ปลายนิ้วสั่น น้ำเสียงแผ่วลง บัวไม่อยากให้ท่านต้องลำบากเพราะบัวเจ้าค่ะ ขุนศรีอินทร์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆราวกับยอมรับความจริง ข้าเสียตำแหน่งไปแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ลำบากกว่านี้คำพูดนั้นทำให้บัวพูดไม่ออก หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เขาหันไปมองคลองหน้าบ้าน ผืนน้ำไหลเอื่อยๆ ไม่สนใจความเปลี่ยนแปลงของผู้คน ก่อนจะพูดต่อ ถ้าเจ้าอยากไปข้าก็ไม่ห้าม แต่ถ้าเจ้ายังไม่มีที่ไป เขาหยุดเหมือนกำลังเลือกคำที่สุภาพที่สุด อยู่กับข้าในแบบที่เจ้าเลือก บัวมองเขานาน นานกว่าที่เคยมองใครทั้งชีวิต นี่ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่การถูกเลือกแทนใคร แต่เป็นการถามความสมัครใจครั้งแรกในชีวิตของนาง ถ้าบัวอยู่ บัวจะไม่ใช่ภรรยาขุนนางอีกแล้ว ขุนอินพยักหน้าไม่ลังเล ข้ารู้ บัวหลับตา สูดลมหายใจลึก เหมือนกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกว่าที่เคย บัวขออยู่เจ้าค่ะ ขุนศรีอินไม่ได้ยิ้ม แต่แววตาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ราวกับยอมรับการเริ่มต้นใหม่ ในวันที่บัวไม่มีชื่อไม่มีตำแหน่ง ไม่มีใครเรียกว่าเมีย แต่นางกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะได้เริ่มชีวิตใหม่เป็นครั้งแรก เรือนเล็กปลายคลองเงียบสงัด ไม่มีเรือหลวงมาจอด ไม่มีคนใช้เดินเข้าออกมีเพียงเสียงน้ำกระทบตลิ่งแผ่วเบา ดังสม่ำเสมอในยามเช้า เหมือนจังหวะชีวิตที่ค่อยๆเดินไปโดยไม่เร่งรีบ บัวตื่นก่อนฟ้าสาง นางลุกขึ้นก่อไฟหุงข้าว ควันจางๆจากเตาไม้ลอยคุ้งไปทั่วเรือน กลิ่นข้าวสุกผสมกลิ่นฟืนทำให้เรือนหลังเล็กอบอุ่นอย่างประหลาด ขุนศรีอินเดินออกมาจากห้อง สาวสวมเพียงเสื้อผ้าธรรมดาไม่มีเครื่องแบบไม่มีดาบไม่มีเครื่องหมายยศใดๆทั้งสิ้น เหลือเพียงชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นวันใหม่ เขามองเตาไฟคู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้น ข้าชินกับเสียงกลอง ไม่ชินกับเสียงเตาฟืน บัวยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นเอง ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวก็ชินเจ้าค่ะ เขานั่งลงใกล้เตาไฟมองบัวทำงานอย่างเงียบๆ สายตานั้นไม่มีคำสั่งไม่มีความสูงต่ำ มีเพียงความคุ้นเคยที่ค่อยๆก่อตัว เจ้าไม่เสียดายหรอ ถ้ายังอยู่เรือนใหญ่เจ้าคงสบายกว่านี้ บัวหยุดมือ หันมามองเขา บัวไม่เคยมีเรือนใหญ่เป็นของตัวเอง แต่เรือนนี้บัวเลือกเองเจ้าค่ะ ขุนศรีอินพยักหน้าแววตานิ่งแต่จริงใจ เหมือนยอมรับคำตอบนั้นโดยไม่ต้องซักถาม วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไม่มีตารางไม่มีคำสั่ง เขาทั้งสองคนช่วยกันทำมาหากิน ออกหาปลาในยามเช้าปลูกผักริมคลอง แบ่งงานกันทำอย่างเงียบๆ แต่เข้าใจกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด และยามเย็นทั้งคู่นั่งอยู่ริมเรือน มองสายน้ำในคลองที่ไหลเอื่อย แสงแดดสุดท้ายของวันสะท้อนผิวน้ำเป็นสีทอง ขุนศรีอินทร์เอ่ยขึ้นเบาๆ ราวกับถามตัวเอง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เจ้าจะเลือกเหมือนเดิมหรือไม่ บัวคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง บัวไม่อยากกลับไป เพราะตอนนี้บัวได้เป็นตัวของตัวเองแล้ว ขุนศรีอินทร์เงียบ มองสายน้ำอยู่นาน ก่อนจะพูดเสียงเบา แทบจะกลืนไปกับลม ข้าก็เหมือนกัน ลมเย็นพัดผ่านเรือน เสียงน้ำในคลองยังคงไหลไปไม่หยุด เหมือนเวลาที่ไม่ย้อนกลับ แต่ก็ไม่เร่งรัดใคร เรือนหลังเล็กอาจไม่ใหญ่ ไม่มีใครเรียกยศ ไม่มีใครยกมือไหว้แต่ที่นี่ ไม่มีใครต้องแทนใคร ไม่มีใครถูกบังคับ และก็ไม่มีใครต้องกลัวว่าจะสูญเสียตัวตน มีเพียงชายหญิงสองคนที่เลือกจะอยู่ด้วยกัน และเรือนปลายคลองหลังนี้จึงกลายเป็นเรื่องของทั้งสองคน ฤดูฝนผ่านไปฤดูหนาวคลี่คลาย เรือนปลายคลองยังคงตั้งอยู่อย่างเงียบงัน ไม่โดดเด่นไม่หรูหรา แต่มั่นคงพอจะต้านลมฟ้า และคำครหาของผู้คน บัวไม่ใช่แม่หญิงไม่ใช่ภรรยาขุนนาง ไม่มีใครเรียกนางด้วยคำนำหน้าที่สูงส่งอีกต่อไป แต่ทุกเช้านางตื่นมาด้วยเสียงน้ำในคลอง ด้วยแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านฝากระดาน ด้วยมือที่ทำงานของตนเอง และหัวใจที่ไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกพรากตัวตนไปอีก ขุนศรีอินทร์ก็เช่นกัน เขาไม่มียศให้คนยกมือไหว้ ไม่มีกระบี่ให้คนเกรงกลัว เหลือเพียงชายคนหนึ่งที่เรียนรู้จะใช้แรงกาย ใช้ความอดทนและความเงียบ เยียวยาชีวิตของตนเอง บางวันชาวบ้านพายเรือผ่าน มองเรือนเล็กหลังนี้ด้วยสายตาแปลกใจ ไม่มีใครรู้ว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นที่พักพิงของหญิงไร้ชื่อ และชายที่สูญเสียทุกอย่าง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีใครรู้ เพราะชื่อตำแหน่งและคำยกย่องไม่เคยทำให้ใครเป็นสุขได้ยั่งยืน สิ่งที่ทำให้เรือนปลายคลองหลังนี้อบอุ่น คือการได้เลือกเลือกอยู่ เลือกไป เลือกเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร ในยามเย็นเมื่อแสงสุดท้ายลับขอบฟ้า บัวจะนั่งเคียงข้างขุนศรีอินทร์ไม่มีคำสาบานไม่มีพิธีรีตอง มีเพียงความเข้าใจและความเงียบที่ไม่อึดอัด เรือนหลังนี้ไม่อาจ ไม่มีชื่อในสารบัญใดๆ แต่ในหัวใจของคนทั้งสองคน มันคือที่ที่พวกเขาได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง และตราบใดที่คลองยังไหลตราบนั้นชีวิตที่ถูกเลือกด้วยมือของตนเอง จะยังคงดำเนินต่อไป อย่างเรียบง่ายและเป็นอิสระ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วถ้าคุณล่ะคะ ไปอยู่ในวิถีชีวิตแบบนี้จะเลือกอะไรอะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ